สวัสดีค่ะ วันนี้ จี้เพ็กจะมาทำอาหารเจนะคะ เกี่ยวได้อาหารเจ คือว่าเราจะมาทำ อาหารชิ้นนี้อาหารนี้คือเป็นไส้หมูเจค่ะ เป็นไส้หมูแต่เจ แต่ทำกับแป้ง เนี่ย แป้งอเนกประสงค์ แป้งพวกนี้นะคะ เขาเรียกแป้งแป้งสาลีนะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ใช้แป้งสาลีมาถึง ก็เรามานวดก่อน นวดกับน้ำก่อน ใช้วิธีนวดนานหน่อยนะ นวดมันเข้ากันให้ดี
แป้งก็เริ่ม ได้ที่แล้วนะ
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้จี้เพ็กนวดแป้งนี้นะคะ แป้งสาลี อเนกประสงค์เนี่ยพอนวด ใส่น้ำลงไปนวดห่อหนึ่งน้ำขวดลงไปดิ พอนวดได้ที่แล้ว อย่าให้เหลวมากนะคะ ให้พอเป็นอย่างนี้ ให้พออย่างนี้ เนี่ยอย่าให้ติดมือ พอระดับเนี้ยมันไม่ติดมือแล้ว นวดจนไม่ติดมือนะคะ แป้งเป็นเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว พอเดี๋ยวต้องไปทำการล้างเนื้อแป้งออกให้หมดเอาแต่ใยจริงๆเอาแต่กากแต่ใยมันถ้าไม่นวด ถ้าไม่นวดให้มันเข้ากันนะให้แน่นนะเราไปล้างกากใยมันจะหนีหมด ไปกับน้ำหมด
มีคนโบราณก็ทำทำมานะ <laughs> เอามาถ่ายทอดให้ดูนะ
อ่า
อืม
แต่ไม่เคยเห็นนะเนี่ยให้เห็นแต่บ้าง ว่าทำยังไงไส้หมูไส้หมูเจ ทำกับอะไรเนี่ยให้ ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูได้เห็นนะ
อืม
ทำคลิปมาให้ดูนะคะ ในกลุ่มนี้จะได้รู้ว่าไส้หมูเจมาจากไหนเป็นยังไง
อืมบางคนบ่นบ่นว่าแป้งแป้งเออไม่ชอบไม่เป็นไร
มันแป้งแต่ว่าแป้งนี่เราต้องไปล้างออกนะคะ
แต่ว่า
มันเหลือแต่กากใยจริงๆแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะต้องมาดูนะคะ
จะเหลือนิดเดียวนะ
อืมจี้เพ็กต้องไปล้างอีกทีนะคะเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นที่ว่าเราต้องนวดให้มันเหนียวนวดจนว่ามันไม่ติดมือเราแล้วเนี่ย เนี่ย มันไม่ติดมือเราแล้วเนี่ยเราต้องพาไปล้างอีกเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่นวดให้เหนียวนะกากใยเราเราล้างหนีหมด ให้กากใยมันเข้าไปอยู่ที่เดียวกันหมด
เอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างอ่ะเป็นพะโล้
พะโล้ได้
ผัดผัดไอ้นู่นนี่นั่นได้หมด
ทำ ทำโลบะก็ได้ภูเก็ต
<laughs> เอาไปทอดเป็นโลบะใช่ไหม
เออภูเก็ตเราก็เรียกโลบะ โลบะทำน้ำจิ้มนะอร่อยนะจิ้มอร่อยนะ เหมือนโลบะจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปล้างอีกที ทีนี้แล้วนะคะจี้เพ็กจะพาแป้งที่นวด นวดนวดได้ที่แล้วนะคะนวดจนเนื้อเหนียวแน่น เข้ากันดีแล้วนะคะตอนนี้พามาล้างนะคะ ต้องเปิดน้ำล้าง ล้างให้น้ำแป้งออกให้เหลือแต่ใย นวดไปล้างไป แต่เดี๋ยวคอยดูนะมันเหลือแต่ใยจริงๆ
ไอ้ที่มันมีกลิ่นแป้งแสดงว่าไม่ได้ล้าง
คนล้างไม่สะอาด
ล้างไม่สะอาดใช่ไหม
ออกไม่หมด ต้องล้างให้หมด พอได้นวดแรงอะหมดซะก่อน เห็นไหมน้ำขาวๆคือน้ำแป้งทั้งนั้นเลย เราต้องทำอย่างเนี้ยทำจน จนให้น้ำแป้งขาวๆออกไปให้หมด ให้เหลือแต่ใยมัน ไม่ใช่ทำง่ายเหมือนกันนะพูดถึง ดีกว่าจะได้มาดีกว่าจะได้กากมันเนี่ย ท่านผู้ชมคอยดูนะคะไส้หมู ว่าใช้ได้ไหมง่ายๆนะคะไส้หมูนี่แหละไส้หมู ไส้หมูเจ มันเริ่มแล้วเริ่มจะเป็นใยแล้ว นี่น้ำขาวๆนี่คือน้ำแป้ง น้ำแป้งออกให้หมด เห็นไหม มันมีแต่แป้งไหลออกไปใยก็ยังอยู่เนี่ยกากใยมันยังเหลืออยู่ ที่มันหลุดออกไปนั่นคือน้ำแป้งนะคะ ที่ขาวๆนั่นคือน้ำแป้งให้หลุดไปให้หมด ต้องใช้เวลา เดี๋ยวเราต้องล้างให้จนแป้งที่หมดจริงๆเหลือแต่กากใยแล้วไปนวดที ไปเราล้างมันไม่ไปกับน้ำ มีแต่น้ำออกไปคือน้ำแป้งขาวๆนี่คือน้ำแป้ง น้ำแป้งมันเหลือแต่กากใยของมันนะที่เราเอามาทำได้อะ
อย่างนิดเดียวนะ
หนึ่งกิโลทำขึ้นมาแล้วเหลือนิดเดียว นี่แป้งหนึ่งกิโลนะคะ มันแปลกนะมันเป็นมันเรื่องจริงนะล้างแป้งออกเหลือแต่กากใยจริงๆเลยเนี่ยถ้าไม่ทำเองไม่รู้ ทำจึงจะรู้ เมื่อกี้ที่เราไปนวดอะแป้งหนึ่งกิโลนี่เหลือแค่นี้
เหลืออยู่นิดเดียวนะ
นี่อันนี้อันนี้กากใยมันจริงๆเลยนะเมื่อกี้เราล้างจน
น้ำใส
น้ำแป้งออกไปหมดอะเราต้องมาบีบอีกเนี่ยบีบ บีบมันยังออกมาขาวๆนะแต่คือมันหมดแล้วแหละ เห็นไหมน้ำแป้งออกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมแป้งสาลีนี่มันมี มันมีกากใยอยู่ในจริงๆเลย
มันทำจากข้าวสาลีไหม
อืมมันมีกากใยเลยคิดถึงเหมือนยางพารา <laughs> เหมือนขี้ยางเลย
<laughs> มันขี้ยางนะ
เหมือนขี้ยางพาราลักษณะเนี่ยใครเนี่ย
งั้นก็เอาไปขี้ยางมาทำได้ไหม
โอ้ยตายแต่กินลงไป ที่ว่าเราเราเราเปรียบที่ว่าเรานวดแล้วให้ให้เหลือเหมือนกับขี้ยางอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นไส้หมู ทำยังไงรู้ไหม ไส้หมู ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เครื่องที่เราจะมาใช้ทางมะละกอนะคะ เอาทางมะละกอมา ตะเกียบมันเล็กไป
ทางมะละกอมันจะพอดีนะเป็น
ทางมะละกอพอดีเป็นไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่
เป็นไส้ใหญ่
เอามาพัน ใหญ่ไปไหมเนี่ย แม่
ใส่หมู
ทางมันใหญ่ไปไหมเนี่ย
ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันน้ำมันจะหกเข้าไปอีก
ถ้าไม่มีบ้านบ้านไหนไม่มีไอ้ทาง
ก็ใช้ตะเกียบก็ได้
ทางมะละกอใช้เป็นพวกขาโต๊ะได้ไหม
<laughs> ตะเกียบสิ ตะเกียบแล้วมาตัดให้สั้นๆก็เดี๋ยวได้ต้ม แต่ว่าทำละกอมันดีกว่านะ มันดูแล้วมันอวบๆดิมันดูเป็นไส้หมูดิ เดี๋ยวให้น้ำเสร็จค่อยใส่
เอาพันให้มันเป็นรูนะ
ทำไส้หมูไส้หมูเจ หัวมนุษย์เรานี่มันดีนะหัวเก่ง
คือกินเจอะแต่ยังตัดกิเลสไม่ได้นะแม่นะ
อืม
<laughs> ไส้หมูขึ้นมา <laughs> ใช่ไหม
ทำได้หมดเลยเดี๋ยวนี้สมัยนี้
เราถือว่าเราปฏิบัติดีแล้วกันนะ
อืม กินมาเรากินเก้าวันสิบวันเราไม่กินข้าวเลย เราต้องหาสรรหาของที่ ถือว่าเป็นเจอะไรได้มาออกได้ออกคลิปได้ก็มาออกมาทำให้ดูค่ะ
นะเป็นไอเดียคนสมัยโบราณเขาทำกันแบบนี้
เออ
พันได้ไหมนะ
มัน ทานเดี๋ยวสุกแล้วค่อยแกะออกมา มันจะได้เป็นไส้ <laughs> ไส้ปลอม
ใส่ปอม
<laughs> ทำให้จนเหมือนไส้จริงอะ ไส้ปลอม
มาผัดกระพงผัดกะเพราได้เหมือนกันนะ
ได้หมดเอามาทำโรบะก็อร่อยโรบะโรบะเจ โหตั้งหกสิบบาทแล้วเขาขายที่เขาทำมาแล้ว ก็สมควรให้เขาละโลหกสิบ นี่แป้งนี่ก็โลตั้ง ยี่สิบห้าบาทแล้ว
ล้างมาแล้วเหลือนิดเดียว
ล้างมาแล้วเหลือนิดเดียวยี่สิบห้าบาทเหลือนี้แล้วเนี่ย แต่เราซื้อก็มาครึ่งโลสามสิบบาทตั้งเยอะนะหนุ่มนะแต่เช้า ซื้อเขากินดีกว่า มานั่งทำแต่เราอยากจะทำ ว่าวิธีทำไส้หมูก็ทำกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำให้เด็ก <laughs> รุ่นหลังจะได้เห็น <laughs> ให้เด็กดู
ทำให้เด็กดูนะแม่นะ
ว่ามันทำมาจากอะไร ยังไง เล่นเขาเรียกว่า อะไรฮะ ทำ อยากให้เด็กยุคใหม่รู้ ว่ามาจากไหนเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอาอะไรมาทำอย่างนี้นะ
อืม
นี่เสร็จขึ้นมานะครึ่งโลได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวนี้มันก็มีเนื้อปองเนื้อปลอมหลายๆแบบเยอะแยะนะ
มีหลายแบบปลาหมึกปลาอะไรทำเก่งนะ
อันนี้เอาเอาให้ดูเป็นแบบคนโบราณทำ
ปลาเค็ม ปลาเค็มก็อร่อยนะปลาเค็มเจนะ
อืม
ช่างทำจริงๆแล้วเราชอบกินนะของพวกนี้หนุ่มนะ
มันมามีอยู่สักสิบปีหลังนะแม่นะ
อืมของพวกนี้เราว่าอร่อยแล้วกิน มาทำกับข้าวกินเองก็ได้เพราะว่าเนื้อสัตว์ปลอมมันมีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปนั่งซื้อเขาปลาเค็มเจซื้อเขาชิ้นละสี่สิบบาททอดแล้ว ที่เราซื้อมาทอดนี่เราซื้อจากนั่นน่ะสิบสิบเอ็ดบาทเองชิ้นชิ้นละสิบเอ็ดบาท
ทำจาก ฟองเต้าหู้ใช่ไหม
เออที่เขาทำมาแพ็คมาขายแพ็คหนึ่งสามสิบสามบาทสามชิ้นเรามาทอดเองอร่อยนะปลาเค็มเจนั่นน่ะ
มาหมัก โอ้น้ำเดือดแล้วแม่บอกช้าดูเห็นไหม เตาแก๊สใหม่
อ้าวเนี่ยเราเริ่มใส่แล้วนะ ใส่ต้มนะคะ
ใส่ในน้ำเดือด
ใส่ในน้ำเดือดๆนะคะ ไส้หมูผลิตไส้หมู <laughs> ลงไปแล้วนะคะ
ไส้หมูเซินเจิ้นนะแม่ ได้ไหมเราเรียกไส้หมูเซินเจิ้นได้ไหม
ได้ได้
เอ่อไส้หมูก๊อปเกรดเอ
ไส้หมูทางมะละกอ
มิลเลอร์เกรดมิลเลอร์
ลืมนะคะ เห็นแล้วอย่าลืมไปทำกันกินทำกันขายบ้างอะไรก็ได้ ให้หมดให้หมดความรู้จี้เพ็กจะให้หมด เมื่อทำนึกกันได้อะไรอะไรก็เอามาออกคลิปให้หมด
นะ
นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
ไม่กัก ไม่รู้จะกักไปทำไม
ก็ทำไมฮ่าแก ได้บุญนะ
อืม
เอามาเป็นบุญเป็นทานให้คนอื่นก็ได้ไปทำไง ทำขึ้นมาแล้วครึ่งโลไม่ค่อยได้นะ
ทำขายไม่ได้นะขาดทุน <laughs> เหลืออยู่นิดเดียว
เห็นอยากจะทำนี่ อืมเหอะแป้ง
เอาหลุดหลุดหลุด หลุดนู่น
ไม่เป็นไร
มันคลายออกแม่เนาะ
ไม่เป็นไร พันใหม่เดี๋ยวพันใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหลุดเราก็เอามาม้วนให้ติดกันได้ มันก็รู้เป็นไส้หมู
เนี่ยข้างๆนี้ได้จริง เราต้มไปจนจนกว่ามันจะยังไงอ่ะ
สุกเดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ย ดูนะคะ อืมเหนียวมาก อร่อย เหนียวจริงๆอืมเหนียวจริงๆเนี่ย
texture มันจะคล้ายๆไส้หมูเลยนะใช่ไหม
เหนียวมาก พอเรานวดแป้งนวดยังให้นานหน่อยนะ นวดให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันหมด วิธีทำเนี่ยให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันเวลาเราไปล้างมันออกแต่แป้งเหลือแต่กากใยเนี่ยเหลืออยู่
อืม
เนี่ยแป้งโลงทำได้เหลือได้แค่นี้ อยากจะทำ
มายำก็ได้นะ
ยำก็ได้ เอามาหั่นๆใส่เป็นยำเป็นอะไรก็ได้ นี่สุกแล้ว
มันจะ เคี้ยวรสชาติเป็นยังไงแม่
อืมเหนียวได้แรงกินเหมือนเหนียวเหนียวเหมือนกับไส้หมูจริงๆ เหนียวเลยแบบ
แปลกดีจัง
นี่อ่ะ วิธีทำไส้หมูเทียม นะ ไส้หมูเทียมก็จบแล้วค่ะ เออท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ ชมคลิปของจี้เพ็กแล้วเอาไปทดลองทำดูบ้างนะคะ แต่ต้องขยันนวดแป้งหน่อยนวดนานๆหน่อยนวดให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ค่อยพาไปล้าง
ด้วยน้ำมันใสนะ
เอาเปิดน้ำก๊อกล้างเลยล้างให้น้ำแป้งมันออกไปเรื่อยน้ำขาวๆออกจนหมดเหลือแต่กากใยจริงๆแล้วก็มานวดอีกที ตั้งไว้แห้งก่อนก็ได้ตั้งให้แห้งแล้วต่อมาปั้นอันนี้วันนี้จี้เพ็กรีบ มาปั้นเลยมันเลยไม่ค่อยเนียนแต่เรามาตั้งไว้สัก ประมาณ ทิ้งช่วงไว้น้ำมันแห้งสักชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย เรามานวดอีกที พอนวดแล้วก็ทีนี้มาปั้นแต่มันจะได้สวยกว่านี้วันนี้มันรีบปั้น มันรีบแต่ว่ามันก็อร่อยแล้วกินรสชาติเหมือนเหมือนไส้หมูด้วยเนี่ย เนี่ยรสชาติเหมือนเลย วันนี้เราทำอันใหญ่มากเราทำกับไอ้ทางมะละกอใหญ่ๆทั้งนั้นวันเนี้ย
เดี๋ยว ดูใหญ่
ดูมันใหญ่ถ้าท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านไม่มีทางมะละกอเอาตะเกียบก็ได้หรือไม้ไผ่ก็ได้นะตัดให้สั้นๆ
เราทำเสร็จแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้ไหม
เก็บไว้ตู้เย็นไว้ได้เลยเวลา
ห้องฟรีซหรือว่า
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ธรรมดา
อืมใส่ถุงพลาสติกก็แล้ว
เวลาเวลาจะทำกินก็เอาออกมาปรุงอาหารเจ
เอามามาหั่น มาปรุงอาหารเจเอามาต้มเป็นพะโล้เจอร่อยต้มพะโล้เจนะใส่เต้าหู้ก็
อืมทำเป็นทำเป็นพะโล้ก็ได้ก็ทำเป็นเครื่องเหมือนปกตินะ
อร่อยมาก เป็นพะโล้ พะโล้แล้วคนภูเก็ตนี่มาทำไปนี่นั่นเนี่ยอะไรอะเขาเรียกอะไรอะ โลบะก็ได้โลบะอร่อยนะ
เอามาทอด
มาทอด
คือเอ่อหมักเครื่องพะโล้แล้วทอด
มาต้มต้มเครื่องพะโล้ก่อนแล้วก็เวลาจะกินก็ไปชู่น้ำมันอีกทีให้ร้อนๆแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมาก
อ่าจิ้มกับน้ำจิ้ม อืม
จบแล้วนะคะ ไส้หมู
เจ
ไส้หมูเจนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะติดติดตามชมนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะเอ่อถ้าผิดพลาดอะไรเป็นยังไงก็ติชมได้นะคะเอ่อแล้วโอกาสหน้าจี้เพ็กจะหาอาหารพื้นเมืองอะไรดีๆแปลกๆจะมาสอนให้ทำอีกนะคะเอ่อก็ไส้หมูเจก็จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย